เฮียเจอโผล่อีกแล้ว เฮ้ยฝนระเบิดเฮีย เจอข้างนอกโผล่เฮีย แต่มันก็หวั่นอยู่ มาช่วยแล้ว หนึ่งเฮียปาระเบิดกลับปากไอ้เหี้ย ปาตกน้ำแล้วด้วยประเด็นเลย เอาพ่อตายไปอยู่ที่เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
ไอ้สัส ฝั่งเราเนี่ย ไอ้เหี้ยโคตรเยอะ ไอ้สัส โคตรจะเหี้ยเลยนะ โอ้ยมีเพื่อนเราอีกคนนึง ยิงไปเลยกูเปลี่ยนแม็ก ถือมีดไอ้สัส มันถือมีด ไอ้เหี้ยโปอยู่นี่เองเนี่ยมันไม่โปเลยวะเอาอะไรยิงละ เหี้ย
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
โหแม่งชนะโคตรใสไอ้สัสเลย
ระเบิดไปแล้ว ระเบิดไปแล้ว
เฮ้ย นักเรียนไทย ไอ้เหี้ยร้อยนัดเยอะอยู่ด้วย ก่อนแม่งยิง
ระเบิดไปแล้ว
มาแล้วเอ้ยมันเอาปืนอะไรวะเนี่ยใครวะเนี่ยเอ้าเหี้ยอะไรเนี่ย
ระเบิดไปแล้ว
มาแล้วระเบิดเริ่มมา ประเด็นร้อนหลังไอ้ควายเมื่อกี้
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
มันไม่โปรเหรอเอ้ยมันออกไปแล้วว่าโปรอ่ะ เฮีย เย้ไอ้เหี้ยมีโปรมาอีกตัวเหรอใครวะ โอ้โหไอ้เหี้ยจะฟังจากเสียงอะไรก็น่าจะรู้แล้วไอ้เหี้ย ไอ้สัตว์เอ้ย มาแล้วระเบิดอีกแล้วไอ้เหี้ย โอ้โห5 วิ เฮ้ยกูยิงไอ้เหี้ยนี่อยู่มันเอ๋ออยู่ อ้าวรถระเบิดไปไหนแล้ว
ทีมของคุณได้รับชัยชนะ
เหี้ยระเบิดมาแล้ว <laughs> เดี๋ยวไอ้เหี้ย ระเบิด เหี้ย